เนื้อหมัก หมูหมักปลาดอลลี่ หมูเด้ง หมึกเบบี้ ตับหมู รวมทั้งปูอัดของ option เสริมต่างๆ หมูสไลด์ เนื้อสไลด์ เป็นเนื้อนำเข้าออสเตรเลีย เบคอน สามชั้น สไบนาง ปลาหมึกหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ กุ้งแม่น้ำ รวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์เราเหมือนกัน รับประกันได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อั้นครับ สั่งได้ตลอดเลย ขออย่างเดียว เสิร์ฟแล้วลูกค้าทานให้หมด แค่นั้นเอง ลูกค้าอยากได้กี่ที่ลูกค้าสั่งได้เลย ฮิโนเดะลูกค้าสั่งได้ทุกอย่างไม่อั้น เรายินดีที่จะจะเสิร์ฟให้ลูกค้าในราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาท ราคานี้คือเน็ตแล้วนะครับ ไม่มีบวกเพิ่ม รวมเครื่องดื่มเรียบร้อย ถ้าลูกค้ามาที่นี่ที่เดียวนะครับ ครบจบในที่เดียว ปิ้งย่าง หรืออยากทานแบบย่างชีส เตาเกาหลี เป็นหม้อชาบูเราก็มี เวลาใครมาลองแล้วต้องมาอีกต้องย้ำเลย ในราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาท บอกแล้วว่าจุที่มาของคำว่ากินจุไม่อั้น อิ่มกลับเกินคุ้ม เราการันตี และที่สำคัญที่ร้านเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับ มาใช้กันนะครับ อย่าลืม ชื่อเดิมเลยคือร้านย่างถ่าน แต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นร้านฮิโนเดะแล้ว ซึ่งมันจะตอบโจทย์กับของที่ร้านมากกว่า ซึ่งแต่ก่อนใช้เป็นร้านย่างถ่านเสร็จปุ๊บ แล้วลูกค้ามาถามหาว่าไม่เห็นมีเตาถ่านเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็เลยปรับเปลี่ยนให้ เจ้าของเดิม ผู้บริหารคนเดิม อาหารทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ ก็คืออ่าลูกค้าเข้ามาทานที่ร้านนะครับ ลูกค้าทานได้สองชั่วโมงนะครับ ในระยะเวลาสองชั่วโมงลูกค้าสั่งได้ทุกอย่างไม่อั้นนะครับ ขออย่างเดียวสั่งมาขอให้ทานให้หมดแค่นั้นเอง เรายินดีที่จะจะเสิร์ฟให้ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเยอะหรือน้อย แค่ลูกค้าทานหมดเราจะเสิร์ฟให้ในราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาท ราคานี้คือเน็ตแล้วนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มต่อหนึ่งท่าน รวมเครื่องดื่มเรียบร้อย ในราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาทเนี่ยนะครับ ลูกค้าสามารถทานได้ทุกอย่างเลยนะครับ อันดับแรกเลยจะเป็นกุ้งแม่น้ำ เราเป็นโปรโมชั่นให้เดือนนี้ตลอดทั้งเดือน ไม่อั้นครับ สั่งได้ตลอดเลย ขออย่างเดียวเสิร์ฟแล้วลูกค้าทานให้หมด <laughs> แล้วก็จะเป็นเนื้อสไลด์ออสเตรเลียนำเข้านะครับ นี่เลยจะเป็นเนื้อนำเข้าออสเตรเลีย เนี่ยครับ เนื้อที่นี่ดีดีมากๆ อยากให้มาลอง อยากให้มาลองกัน เนื้อตัวนี้จะเป็นเนื้อริบอายนะครับ เป็นเนื้อนำเข้า เป็นเนื้อนำเข้าออสเตรเลีย เรารับประกันว่าเนื้อที่ร้านไม่เหนียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้รับประกันเลยค่ะ แล้วก็หมูเราใช้ส่วนของไหล่ ไหล่หมู ไหล่หมูของเราก็รับประกันว่า
อยู่ในราคา
สองร้อยแปดสิบเก้า บาท ใช่แล้ว หมึกกล้วย เบคอน สามชั้น สไบนาง หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ของเราตัวใหญ่มาก แต่รายการพวกนี้จะเป็นให้ลูกค้าตักเอง จะมีไก่หมัก เนื้อหมัก หมูหมัก ปลาดอลลี่ หมูเด้ง หมึกเบบี้ ตับหมู เราจะให้ลูกค้าตักเอง รวมทั้งปูอัดด้วย ปูอัดของเราใช้เป็นปูอัดซาซิมิ ไม่มีแป้ง รับประกันได้เลย พวกซาลาเปา ขนมจีบ อันนี้จะเป็นตู้ผักกับผลไม้ ส่วนไอศครีมที่นี่เราใช้เป็นของไอศครีมเอเต้นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นพวกของทอด พวกอ่า option เสริมต่างๆ พวกเฟรนช์ฟราย ไส้กรอก นักเก็ต แล้วก็จ๋อ หยิบเองได้ทั้งหมดเลย อันนี้ที่สำคัญเลยนะครับ ที่นี่จะมี อ่า ชูชิออกให้ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าคะกันมานะครับ ว่าแล้วแต่บางวันว่าเชฟจะ feel ไหนทำชูชิออกมาหน้าไหนครับ ในราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาทบอกแล้วว่าจุก จุกมากๆ เราจะแนะนำว่าถ้าลูกค้ามาที่นี่ที่เดียวนะครับ ครบจบในที่เดียวลูกค้าจะได้ทานถึงสี่แบบ ที่ร้านมีทั้งหมดสี่แบบนะครับ ก็คือให้ลูกค้าเลือกว่าลูกค้าสามารถอยากอยากทานแบบไหน วันนี้ feel มาแบบอยากทานปิ้งย่างก็คือเป็นกระทะทอง หรืออยากทานแบบย่างชีส หรือวันนี้ feel มาอยากทานแบบเตาเกาหลี อยากจะทานเป็นซดน้ำซุปโล่งๆ เป็นหม้อชาบูเราก็มีให้ลูกค้าเลือกได้ถึงสี่แบบ ก็คือหนึ่งโต๊ะต่อหนึ่งเตา กระทะชีสมันจะสามารถใส่ชีสขอบๆได้อะไรได้ด้วย หรือใครที่สายแบบปิ้งย่างนิดเดียวก็ย่างพวกของแบบนี้นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นตัวปิ้งย่างค่ะ จะเป็นกระทะทอง ใช่ จะเป็นคล้ายออกแนวสไตล์หมูกระทะ ตัวนี้ถ้าลูกค้ามาลูกค้าจะได้ทานน้ำซุปสองสไตล์เลย จะแบ่งเป็นสองฝั่งครับ จะเป็นตัวน้ำใสกับน้ำดำ ได้ทานทั้งสองแบบเลย อันนี้จะเป็นตัวกระทะเกาหลีจะได้ทานทั้งสองแบบเลย จะเป็นชาบูตรงกลาง แต่ว่าตัวนี้จะทานน้ำซุปได้แค่น้ำซุปเดียวครับ แล้วก็รอบๆก็จะเป็นปิ้งย่าง น้ำซุปของที่ร้านจะมีสองแบบครับ เป็นน้ำซุปใสกับน้ำซุปดำ น้ำซุปใสจะเป็นตัวน้ำซุปสาหร่ายคอมบุครับ แล้วก็มีตัวปลาโอแห้ง ส่วนน้ำซุปดำจะเป็นน้ำซุปซุกี้ยากิญี่ปุ่นครับ แล้วก็ใส่ด้วยปลาโอแห้ง เป็นน้ำซุปแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลย ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งคือน้ำจิ้ม เวลาใครมาลองแล้วต้องมาอีกก็คือน้ำจิ้มของร้าน น้ำจิ้มของเราจะมีสามตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือซีฟู้ด ตัวที่สองจะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ สุกี้ของเราจะเป็นสูตรไหหลำนะครับ จะเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน แล้วก็ตัวที่เป็น signature ของเราจะเป็นตัว spicy มิโซะนะครับ spicy มิโซะจะเป็นนาโคสุจัง นะครับโซจูจังจะให้รสชาติของความเผ็ดเหมาะกับทานกับปิ้งย่างมากๆน้ำจิ้มตัวนี้นำเสนอมากสิ่งที่ต้องนำเสนอของที่ร้านอีกแบบหนึ่งเลยก็คือชีสของเราการันตีเลยว่าไม่ใช่มาการีนตัวนี้จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสที่เราใช้เป็นชีสคุณภาพดีมากๆเราใช้มอสซาเรลล่าชีสอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นมาการีนนะของเราใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสต้องย้ำเลยนะครับเราเสิร์ฟให้แบบไม่อั้นลูกค้าอยากได้กี่ที่ลูกค้าสั่งได้เลย ของเราเน้นคุณภาพมากๆรับประกันเลยปกติก็จะเยอะช่วงประมาณหกโมงเย็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับคนจะเยอะมากร้านฮิโนเดะร้านจะอยู่หลังร้านเหล้าเจริญกรุงบาร์ถ้าลูกค้ามาจากโซนในเมืองนะครับก่อนถึงแยกประตูบีให้ลูกค้ายูเทิร์นรถร้านอยู่ซ้ายมือหลังร้านเหล้าเจริญกรุงบาร์ถ้าลูกค้ามาจากทางอุทัยนะครับหรือวังน้อยลูกค้าเลยแยกโรจนะประตูบีมาแล้วชิดซ้ายได้เลยนะครับเปิดสองช่วงเวลานะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เราจะเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นยันห้าทุ่มนะครับเสาร์อาทิตย์เราเปิดตั้งแต่เที่ยงยันห้าทุ่มไม่มีวันหยุดค่ะที่มาของคำว่ากินจุไม่อั้นอิ่มกลับเกินคุ้มเราการันตีและที่สำคัญที่ร้านเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับมาใช้กันนะครับอย่าลืม